นี่คิดถึงเชฟเบสนะมาหาอีกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ผัดเผ็ดปลาจาระเม็ดพี่ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดอ๋อนี่ครับ
ปลาจาระเม็ด
ชิ้นใหญ่ๆแบบน่าทานเลยนะ
อร่อย
เนื้อมันจะเยอะนะที่เคยกินต้มยำนะเนื้อแบบเนื้อแน่นเนื้ออร่อยมากครับ
ใช่ครับ
มันจะมันๆหน่อย
เนี่ยเมนูเด็ดเลยเนี่ย
ครับ เห็นแล้วพลาดไม่ได้เลยนะเมนูนี้นะ
ทำเหมือนปลาดุกเลยพี่
เหมือนปลาดุกเลยใช่ไหมครับ
เหมือนปลาดุกเลยรสชาติ
อ่า
ปรุงเหมือนกันผัดเผ็ด
ครับ
เปลี่ยนแค่เนื้อปลา
นี่ครับ อืม
ใบโหระพาใส่ไปเลย
อ๋อเมนูนี้ใส่ใบโหระพาเหรอครับ เหมือนปลาดุกเลยใช่ไหมฮะ
เหมือนปลาดุกเลยครับ โหระพาเรามีไม่เยอะใส่ใบกะเพราไปด้วยได้ไม่เป็นไร
อ๋อ
พิเศษ
นี่
ทำเหมือนแกงป่าเลย
ทั้งใบกะเพราและโหระพาเลยนะครับ ว้าวดูความน่าทานก่อนนะ ร้านนี้ทำกันสดๆใหม่ๆแล้วก็ขายกันเลยนะฮะ
ทำไปขายไปครับ
ทำไปขายไปครับ
ลูกค้าเยอะตรงนี้
ลูกค้าจะมาตลอดเลยนะ ว้าว อันนี้เราก็เป็นปลาสดเหมือนกันใช่ไหมไม่ได้
ปลาสดครับไม่ได้ทอด
ไม่ได้ทอดไม่ได้ลวกนะครับ
ถ้าทอดจะทำอีกวิธีหนึ่ง
อ๋อครับ
เราจะไม่ใส่น้ำจะให้มันกรอบ
เชฟเบสช่วงเทศกาลปีใหม่หยุดไหมครับที่ร้าน
ไม่หยุดครับไม่หยุดมาได้เลย
มาได้เลยนะครับ
ปีใหม่มาได้เลยครับไม่ได้หยุด
ขายตลอดนะครับไม่หยุดนะครับ
ชิมดูอีกทีหนึง อร่อยมากเลยครับ ให้ปลาสุกสักนิดนึง
ครับนี่ ใครอยากดูวิธีทำเดี๋ยววันหลังไม่แอบถ่ายอีกทีนะครับ
ได้ครับเดี๋ยว จะมาบอกวิธีทำง่ายๆไม่ยากไม่ยาก
ครับ
ได้เลยครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับได้แล้ว นี่ครับ ใหม่ๆสดๆเลยนะครับ เรียบร้อยครับ เมนูอะไรนะครับเชฟเบส
ผัดเผ็ดปลาจาระเม็ดครับ
นี่ครับผัดเผ็ดปลาจาระเม็ดนะครับร้านเจ้อ้อนแกงใต้นะครับ by เชฟเบสสุดหล่อ ครับนี่ครับชิ้นใหญ่ๆเลยครับดูความน่าทานเนี่ย ว้าว นี่นะขึ้นมาลูกค้าก็สั่งเลยนะครับ โอ้โหดูครับ
โอเค